สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตของใส่ตอนนี้ให้ดูนะครับ แต่ว่าบอกออกตรงๆว่ามันเปลี่ยนไปค่อนข้างน้อยนะครับ เปลี่ยนไปค่อนข้างน้อย แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าตอนนี้ลงดันได้ยังไงบ้างแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูของใส่กันก่อนนะครับ ของใส่เนี่ย ไล่เลยแล้วกันนะครับ หัวเนี่ย เป็นหัว M7 ครับ คลาไอ off crit damage 20 เนาะยังบวก 7 อยู่เลยนะ เสื้อก็ยังเป็น max cri เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บวก 10 คือ รองเท้านะครับ ก็เลือด2รูนะ M7 มือก็ M7 แล้วก็ off attack 2รูคือมันไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ส่วนดาบเนี่ยก็ยังเป็นคาร์แมนเนลครับบวก 17 นะ DY 1 แล้วก็ คิดสั้นเนี่ยก็เป็นคาร์แมนเนลเหมือนกันครับ DY 2นะบวก 17 นะครับ สร้อยเนี่ย ก็เป็นสร้อยชมพูนะครับ cri 12 เปอร์นะ แล้วก็ คาเนเลนบวก 9 กับ talisman บวก 7 ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข็มขัด fighter บวก 8 เนาะ คุม fighter นะครับ มีคุม guardian ด้วยนะ แล้วก็กำไล fighter บวก 7 นะครับกำไลพิดิอุสนะครับ M4 ขีด7นะ หูแวม7 2ข้างยังไม่ได้ทำ chaosคิเลียน ring 1วงครับ แล้วก็ไทแลนด์1วง แล้วก็ Ring of Fighter แล้วก็ Ring of Luck บวก2นะครับ Charm Member บวก3เนาะแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นเอฟเฟเตอร์มอเตอร์เบน สีฟ้าเน่าๆธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์ blue บวก17เนาะคี CM 10นะครับ costume นะครับ costume เนี่ย off เป็นเลือดอันหนึ่งแล้วก็ Attack 2นะครับ costume ปีกเนี่ยเป็นเลือด 200 แค่นั้นเองนะครับ เราไปดูกันที่ Overlord นะ Overlord เนี่ยเพิ่งจะเลเวล4ครับ เนี่ย อัพอันนี้มาได้ 4 ขั้นนะ แล้วเดี๋ยวจับให้เต็มนะครับกะว่าจับให้เต็มแล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเอาจอกเกราะดีหรือเปล่า แต่ว่าจอกเกราะเนี่ยมันบอกว่าเลเวลของ Overlord เนี่ยต้อง 40 ด้วยครับ แล้วมันใช้ขั้นละ 5 เลยนะ ขั้นละ 5 แต้มนะ ตอนนี้เนี่ยถ้าที่เล็งๆอยู่นะครับ มันก็คือถ้าอันนี้เต็มเนาะ ก็จะมาอันนี้ต่อนะครับ ตอน Overlord Level 20 อันนี้เนี่ยจะเต็มตอน Level 5 ใช่ไหมแล้ว ถ้าเราดองไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าดองนะสมมุติว่าดอง point ไปก็พอถึงเลเวล20 อันนี้เนี่ยน่าจะอัพเกือบเกือบเต็มพอดี หรือไม่ก็เต็มเลยนะครับ พอมันเต็มเลยเนี่ย มันก็จะมี crit damage นะครับที่น่าสนใจเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเลเวล60นะ เนี่ยอันนี้มันเลเวล60 Overlord เนี่ยค่อนข้างขึ้นยากนะครับเพราะว่าอันนี้แอดบอทประมาณวันหนึ่งนะประมาณวันหนึ่งได้มา4เวลแต่ว่าคนอื่นได้มา เกือบ10เวลก็มีนะครับ10กว่าเวลก็มีนะที่เห็นนะ แต่ว่าแอดบอทได้แค่นี้นะครับเราเอาเท่าที่เราได้เพราะว่า map 190ตอนนี้เนี่ยมันจะมี อะไรอะ คนที่คอยมานั่งเก็บบอทด้วยนะ เพราะนั้นก็ต้อง ค่อนข้างจะต้องอยู่จอหน่อยนะถ้าบอทเก็บ Overlord นะครับ ไอพวกแม่นเนี่ย ตอนนี้คิดว่ายังไม่จำเป็นเพราะว่า ตีไม่ค่อยมิดสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมามาร์ฟทีหลังแน่นอนตอนนี้คืออยากจะได้ Attack ต้นนะกับเจาะเกราะแต่ว่าด้วยความที่มันเยอะขนาดนี้อาจจะมาดู crit damage แทน นะครับส่วน status สายป้องกันเนี่ยของชิวตอนนี้ยังไม่จำเป็นเนาะ ตอนนี้ยังไม่จำเป็น เดี๋ยวไปตีบวก ของป้องกันเพิ่มก็ได้เพราะว่าแอยังใส่บวก7อยู่เลยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับเมอร์ลิตนะเมอร์ลิตเนี่ยเมื่อวานต้องบอกว่าลง war แล้ว war เดือดมากนะครับช่วงนี้ war เดือดสุดๆหลุดก่อน war จะจบประมาณสักนาทีหนึ่ง โคตรเซ็งนะครับพอหลุดแล้วมันเข้าห้องไม่ได้ พอหลุดแล้วมันเข้าห้องไม่ได้มันก็เลยมีปัญหา นะครับพอมันมีปัญหาเนี่ยมันเราก็เลยไม่ได้ทั้งแต้มวอทั้ง อะไรเนี่ยแต่อันดับขึ้นเห็นไหม อันดับขึ้นเฉยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเนี่ยเป็น สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเลเวล13แล้วตอนนี้นะครับ เป็นแม็กคลิอะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องถอดออกมาเนาะแล้วก็กดตรงนี้จะง่ายกว่านะครับเนี่ย นี่คือ status นะครับนี่คือ status เนาะ แค่นี้เลยนะครับ สัตว์เลี้ยงนี่ก็สุ่มๆเอาแหละนะเพราะว่า ถ้ามันจะล็อกให้สวยเนี่ยก็ค่อนข้างหมดหลายเงินอยู่เหมือนกันนะครับ ปีกนะครับปีกเลเวล39แล้วนะปีกเลเวล39แล้วตอนนี้อีกนิดเดียวจะ40แล้วเดี๋ยวจะได้อัพพวก skill ปีกต่อนะครับตอนนี้มีแค่อันนี้อันเดียวนะ ต่อไปนะครับต่อไป เป็น rune นะครับ rune เนาะ rune เนี่ย rune เล็กเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับก็คือมีดูดเลือดนะมี max cri นะครับแล้วก็มีอันนี้ไว้รีเกตนะ แล้วก็มี strength 10นะครับ ไอ rune MP Limit Up เนี่ย กำลังจะลบนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานลบแล้วก็เรียน rune อื่นนะครับอาจจะเป็น rune ปฏิเสธเจาะเกราะนะเดี๋ยวรอราคาลงมากกว่านี้ก่อนแล้วก็อาจจะเรียนครับ แล้วก็ rune attack ครับ แล้วก็ rune amp เนาะ rune defense rate นะครับ damage reduction นะ rune attack rate แล้วก็กันล้มนะครับ แล้วก็ rune dex นะครับ แล้วก็ rune MP คนเรียนนะครับ คนเรียนนะ บอกตรงว่าคนเรียนนะ โดนหักมานาทีเป็นเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ Rune int นะครับ rune crit damage แล้วก็ rune กัน stun นะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็ rune ใหญ่ครับ rune ใหญ่ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยใช้กับ monster หมดเลยนะครับ ก็คือมี rune ใหญ่ Attack 140 อันนึงนะครับSword Amp 10 อันหนึ่งแล้วก็ Defense ของ monster -101อันหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็อัพของไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู status ณ ปัจจุบันนะครับ status ณ ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ Sword Amp 73 นะ crit damage 240 นะครับ crit rate ใน 60/60 จริงๆนะครับกะว่าจะดัน crit rate เพิ่มนะแต่ว่านั่นแหละมันจะต้องทำไปทีละอย่างครับ บอกเลยว่ามันจะต้องทำไปทีละอย่างเนาะตอนนี้ยังลังเลอยู่ว่าจะทำอะไรต่อดีนะยังเลอยู่แต่ว่าน่าจะลงพวกชุดนะครับน่าจะลงพวกชุดบวกให้มันสูงกว่านี้อย่างน้อยก็ต้องใส่บวก10ทั้งตัวแล้วเนาะนะตอนนี้เนี่ยแล้วก็ Attack เนี่ยอยู่ที่ 2,600 นะครับ Attack อยู่ที่ 2,600 เนาะนี่คือ stack ป้องกันนะครับเนี่ย Defense 2,900 Defense Rate 5,400 นะ Damage Reduce เนี่ย712เนาะดันที่ลงได้ช่วงนี้เนี่ยพวกดัน Awake อะไรก็ลงได้หมดครับแต่ว่ามันยังโซโล่ดันใหญ่ได้ไม่ครบอยู่แล้วนะครับดูจาก status นะไอพวกดัน190อะไรในแอดไม่ลองลงคนเดียวเลยเพราะว่าคิดว่าไม่น่าไหวอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไปแจ9 wave ไม่ได้ด้วยครับปัญหาของมันก็คือมันมาตี Tyrant ไม่ทันนั่นแหละมันหมดเวลาก่อนนะครับมาตี Tyrant ไม่ทันมันหมดเวลาซะก่อนก็เลยยังไป9 wave ไม่ได้นะยังต้องเพิ่ม amp เพิ่ม Attack ให้สูงกว่านี้นะครับน่าจะสักประมาณเลขแดงอยู่ประมาณสักเกือบ 4,000 ก็น่าจะผ่านได้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมัน 3,400 เนาะโอเคครับก็นะถ้าใครมีเรื่องสงสัยก็ทักแชทมาถามแอดที่เพจได้ครับส่วนไม่สะดวกในเพจจะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าจะไปโพสต์ในกลุ่มก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อของขายของเซิร์ฟทีก็ไปมีที่กลุ่มได้นะครับลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปโอเคครับวันนี้มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายทุกคน